ตัวนี้เป็นกระทะเหล็กเก่าญี่ปุ่นนะคะ ขอบ10ค่ะ ระยะห่างรูน็อตของกระทะรุ่นนี้นะคะกึ่งกลางรูน็อตถึงกึ่งกลางรูน็อตนะคะ จะเป็นแบบ4รู100ค่ะ หน้ากว้างของกระทะนะคะ วัดด้านในแบบนี้นะคะ จะกว้างอยู่ที่3นิ้วครึ่งนะคะ เป็นกระทะขนาดมาตรฐานขอบ10นะคะ ใช้กับรถตุ๊กๆ3ล้อ รถกระบะทั่วไปค่ะ จะมีลายหลายลายนะคะ ลายครึ่งวงกลมนะคะ ลายสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็ลายนี้นะคะ ระยะห่างรูน็อตเป็นแบบ4รู100ทั้งหมดนะคะ สำหรับยางที่ใช้กับกระทะแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้ยางมีทั้งเบอร์ 5.00-10 145-10 155-10 นะคะ หรือว่าจะเป็นลักษณะของยาง ATV แบบนี้ก็ได้ค่ะ ตัวนี้เป็นเบอร์ 21x7 ขอบ 10 นะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นยางเบอร์ 145 ขอบ 10 นะคะ ก็จะเป็นหน้ากว้างอยู่ที่ 14.5 เซนติเมตรนะคะ รับน้ำหนักได้ดีนะคะ ใช้งานอเนกประสงค์ทั่วไปค่ะ รับน้ำหนักบรรทุกได้ดีค่ะ สำหรับยางแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นยางเบอร์ 5.00 ขอบ 10 นะคะ เป็นยางหน้าแคบนะคะ ก็ จะทำให้ไปทำเป็นล้อเลี้ยวหรือว่าเป็นล้อหน้ารถตุ๊กๆ3ล้อนะคะ